หนิงปณิตายกมือไหว้มือที่สามกลางรายการ อย่าลากใครมาบานปลาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจค่ะ หลังจากมีบางสำนักข่าวลงรูปผิด โดยการนำรูปจินจรินอดีตสามีหนิงปณิตา ที่ถ่ายคู่กับหลานสาว ไปเผยแพร่ แล้วสื่อให้คนเข้าใจผิด กระทั่งหนิงต้องออกมาโพสต์เคลียร์โดยการลงรูปเปิดหน้าสาวคู่กรณีบุคคลที่สามให้เห็นกันชัดๆค่ะ ล่าสุดวันที่ หก กรกฎาคม หกหก หนิงปณิตาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ ส่วนที่มีการเอารูปหลานหนิงมาทำให้เข้าใจผิดกัน หนิงกล่าวว่าเมื่อสองวันก่อน คุณแม่ของหลานโทรหาหนิงตอนกลางคืน เราเข้าไปดูไลน์ก็ตกใจ แม่เขาได้รับรูปนี้มาจากแม่แม่โรงเรียนอื่น เพราะมีการชวนให้เข้าใจผิดว่าหลานเป็นบุคคลที่สาม ทำไมจึงจงใจไปใช้รูปนั้น แล้วเขายังเป็นเยาวชนอยู่ ควรต้องเบลอหน้าเด็กวัยรุ่นหนิงยกมือไหว้บุคคลที่สามพร้อมบอกว่ามันเป็นเรื่องของคุณกับหนิง ถ้าคุณจะทำอะไร ถ้าจะฟ้องอะไรก็แล้วแต่ คุณมาฟ้องหนิง จัดการที่หนิงคนเดียว อย่าไปจัดการบุคคลอื่นๆ ให้เรื่องราวต้องบานปลาย ทั้งคนที่รู้จักไม่รู้จัก ถ้าใครถูกฟ้อง อย่าลากคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง มาเคลียร์กับหนิงเองดีกว่า